ความวุ่นวายใจเนี่ยครับหลวงตา
มันเกิดจากสาเหตุมีสาเหตุนะ
ครับ
สาเหตุที่บันทึกไว้
อืม
จิตเป็นตัวบันทึก
ครับ
เราทำอะไรไว้จิตเป็นตัวบันทึกนะ ถ้าไม่บันทึก มันจะมี ไม่มี
อืม
เดี๋ยวนี้เราล้างมันนะเนี่ยมาล้างมันเนี่ย
ครับ
มาล้างมาลืมมัน โดยเฉพาะคลื่นที่ไม่ดีเนี่ย มันลืมเลยอ่ะ
การล้างคลื่นที่ไม่ดี
ก็หาคลื่นใหม่มาแทนนะ ความผูกพันระหว่างเรากับ ไตรสรณาคม
ครับ
การเวียนว่ายตายเกิดไม่มีปัญหาอะไรในอนาคต
แล้วอย่างถ้าเกิดว่าเราต้องอยู่กับคนที่เขามีแต่ความเครียดมีแต่ความหงุดหงิด จำเป็นต้องอยู่ใกล้ๆเขาอย่างนี้หลวงตา
ไม่อยู่หลวงพ่อท่านไม่ให้อยู่ เพราะว่า อยู่แล้วบันทึกทุกวัน
ครับ
ในอนาคตแก้ไขลำบาก
อืม
ลองคิดดูตู้อยู่กับ ความหงุดหงิดทั้งวันเนี่ย
ครับ
เป็นปีๆเอา ลองคิดดูนะในอนาคตลำบากไหม
เราก็จะกลายเป็นคนนั้นเป็นคนขี้หงุดหงิดเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งคน
ใช่ โอ้ หงิดยังไม่พอนะมีโกรธไปด้วย
ครับ
โกรธไม่พอนะทุพยาบาทไปด้วยนะ
อืม
มันต้องหนีฮะ แต่ว่าโลกนี้มันไม่ใช่แคบๆท่านบอก
ครับ
ถ้าหนีได้หนีเลยท่านบอก
อย่างเงี้ย
ท่านสอนหลวงตาอย่างนั้น
ครับ
หลวงตาได้หนีไง ตรงไหน คลื่นไม่ดีก็หนีแล้ว
ครับ อันนี้ครับเขาถามมาอย่างเขาจะหนีมาบวชมาฝึกอยู่กับหลวงตาแต่ว่า เขาไม่กล้าบอกคนที่บ้านเนี่ยครับอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรไหมเขามันจะเป็นเรื่องกับอกตัญญูหรือเปล่าเนี่ยครับ
ไอ้หนีไม่หนีไม่สำคัญนะ หนีมาแล้วเนี่ยต้องทำจริงๆนะไม่ใช่หนีมาแล้วกูก็ไม่ทำนะ ยิ่งหนักกว่าเก่าอีกนะ
อ๋อ
เหมือนคนที่ถวายทานไปเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ทานไปแล้วนึกว่าจะได้ ทานแล้วมันไม่ได้อะ
อืม
มันหมดแล้วอ่ะ
ครับ
มันก็ต้องทุกข์แล้วอ่ะตอนเนี้ย มันต้องไปหาทำมาหากินเองแล้ว
อืมทีนี้ต้อง
มันต้องพิจารณาดีๆว่า
ครับ
<laughs> ถ้าจะไปไหนอ่ะ มันต้องพิจารณาดีๆนะทิ้งดีไหมเนี่ยประมาณนี้แหละ
อ๋อต้องถามตัวเองดีๆว่าที่เราหนีเนี่ยเราหนีปัญหาหรือเราอยากหนีมาเพื่อฝึก
ใช่
พัฒนาตัวเอง
ใช่
ครับ
ประมาณนั้นแหละ
อืม
มันมีหลายคนที่ทิ้งมาแล้ว เวลาไปฝึกอย่าลืมว่ากินนอนสวดมนต์หรือฝึกกรรมฐานไม่ใช่ฝึกง่ายๆนะให้กินนอนสวดมนต์นะฮะ ไม่ให้ทำอะไรเนี่ยเอา ไม่ให้จับโทรศัพท์เลย โอ้ ถ้าอยู่ได้สัก 4-5 ปีนะตู้ไม่รู้เรื่องอะไรคงไม่ใช่แล้ว แสดงว่าไม่ได้ทำแล้วล่ะ
ครับ
จริงไหมล่ะ
อืม
มันยากกว่าทางโลกนะไอ้เนี่ยไอ้กรรมฐานเนี่ย ถ้าไม่ยากเขาก็ไปกันหมดแล้วล่ะ
ครับ อ่า
มันต้องทน
ต้องทนนะครับ
มันต้องทนนะมันต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆอย่าหยุด ท่านหลวงพ่อท่านบอกไม่ต้องรีบหรอกท่านบอก ทำไปเรื่อยๆเนี่ยอย่าให้ใครรู้ อยู่กับคนทั่วไปเนี่ยเขาจะรู้ได้ไงเราคิดอะไร
อ๋อ
เขาไปกินเหล้าไปกับเขาก็สวดมนต์ไปแต่ไม่กิน
ครับ อ๋อ
เราก็กินกลับเอา
ครับ
ออกก็ออกพร้อมกันเท่ากันเนี่ย ไปไหนมันก็ไม่ได้กระทบใครใช่ไหมก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
คือทำ
เตรียมตัวที่จะต้องเผชิญกับ
ครับ
โลกเนี่ยโลกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงตลอด
ทำอะไรไม่จำเป็นต้องให้ใครรู้นะครับ อย่างคนอยู่เยอะๆนั่งกันเรามานั่งหลับตาสวดมนต์เสียงดังคนเดียวก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ฮะ อย่าให้ใครรู้เนี่ย
ครับ อืม บางอย่างการกระทำเราต้องระวังตัวเองเพื่อให้คนอื่น เดี๋ยวเขาจะคิดไม่ดีนะครับ
คลื่นที่ไม่ดี แม้แต่ความคิด ของคน
ครับ
คิด มาในทางไม่ดี มันก็ไม่ดีอ่ะ
ถ้าเหตุเกิดจากเรานะครับ
คลื่นของความคิดไม่ใช่ใกล้ๆนะถ้าเราฝึกจริงๆนะ
อืม
ลองฝึกในพุทธศาสตร์จริงๆนะ เวลาเราสวดเวลาเรานึกไปไกลนะ
ครับ
ไปโลกธาตุหน่อยนะไม่ใช่โลกมนุษย์นี่มันยังน้อยไป ไปถึงข้างล่างข้างบนนู่นนะ ข้างล่างอาจจะไปไม่ถึงอ่ะ แต่ข้างบนนะถึงนะ
ครับ
มันไปได้หมดแหละ
อืม
มันมีประโยชน์นะ ประโยชน์มาก แต่มันต้อง <laughs> เข้าใจไง
ครับ
อย่างที่เขาถามว่าทำยังไงจะให้เหมือนหลวงตาอย่างนั้นแหละ ประมาณนั้นแหละ